จากเรื่องของคุณเอกครับเดี๋ยวเรามาต่อกันที่เรื่องของคุณปืน คุณปืนมาพร้อมกับเรื่องราวที่พบเจอกับตัวเองครับแล้วก็น้องชายด้วยตอนที่ได้ไปบวชที่วัดแห่งหนึ่งที่อยู่ทางภาคใต้ เหตุการณ์ในประมาณสัก10 ปีที่ผ่านมา ใช้ชื่อเรื่องว่ากุฏิไม้เก่าครับ เดี๋ยวมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นเรื่องต่อไป แล้วก็หลังจากเรื่องนี้เราน่าจะไปพักฟังสิ่งที่น่าสนใจกัน แล้วก็ ช่วงหน้านี้น่าจะเป็นรู้สึกว่าน่าจะเป็นป้าแมวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะน่าจะเป็นป้าแมวนะฮะวันนี้ป้าแมวไม่ได้มาปิดท้ายเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าแมวต้องตื่นไปส่งหลานไปโรงเรียนวันจันทร์นะครับ ส่วนคุณบอยคุณเบาหวิวนี่จะค่อยๆทยอยมาไม่แน่ใจว่าจะมาช่วงไหนครับอยู่ที่พี่บัตรผีหน้าหวานผีหน้าส้มของผมในการจัดคิวทั้งหมดฮะ เอาละครับเรามาติดตามฟังเรื่องของคุณปืนเป็นเรื่องต่อไปครับเรื่องของกุฏิไม้เก่าครับสวัสดีครับคุณปืน
ครับสวัสดีครับ
นะครับคุณปืนตอนนี้โทรศัพท์มาจากที่ไหนครับเนี่ย
โทรจากพังงาครับผม
อยู่ที่จังหวัดพังงาเลยเหรอฮะ
ใช่ครับอำเภอเมืองเลยครับผม
พังงาอากาศเป็นยังไงบ้างคุณปืน
อ๋อกลางวันก็ถ้าแดดออกก็ร้อนมากครับแต่ว่ากลางคืนอากาศเย็นสบายครับ
เหรอฮะแล้วไม่มีฝน
มีเป็นช่วงๆครับ สัปดาห์หนึ่งก็จะเจอฝนวันสองวันประมาณเนี้ยครับ
โอ้อิจฉาจังเลยตอนนี้กรุงเทพต้องบอกว่าแห้งแล้งและร้อนมากครับ
ทางนี้ก็ร้อนประมาณหนึ่งเลยครับแต่ว่าพอเจอฝนอากาศดีครับอากาศเย็น
นะฮะ โอ้อิจฉานะครับมาแล้วก็ผมลืมถามไปปกตินี่ฟังรายการผ่านช่องทางไหนเป็นหลักครับเนี่ย
<laughs> ครับผม เฟซบุ๊กครับแล้วก็ถ้าช่วงขับรถตอนกลางคืนก็จะเป็นฟังย้อนหลังครับเปิดฟังในรถ
โอ้ยถ้าฟังทั้งสดแล้วก็ฟังทั้งย้อนหลังด้วยขอบคุณมากๆนะครับมาว่ากันถึงเรื่องนี้ครับย้อนกลับไปเหตุการณ์ในประมาณสัก10
<laughs> ครับผมครับ
ปีที่ผ่านมา
ใช่ครับ
นะครับชื่อของวัดเราไม่พูดถึงเลย
ได้ครับได้ครับ
นะครับเรื่องราวที่ตัวของคุณปืนไปเจอมาพร้อมกับน้องชายตอนที่ไปบวชเรื่องของกุฏิไม้เก่าเป็นยังไงครับคุณปืนเชิญเลย
ครับผม เดี๋ยวผมต้องย้อนไปช่วงที่เรียนจบปริญญาตรีใหม่ๆนะครับตอนนั้นอายุ 22ก็คราวนี้ผมอะตั้งใจว่าจะต่อปริญญาโทต่อเลยช่วงรอยต่อระหว่างปริญญาตรีมันจะมีเวลาว่างประมาณ2
ครับ อืม
เดือนผมก็เลยคุยกับทางบ้านขอบวช
ครับ
ครับแต่ว่าเนื่องจาก เวลามันกระชั้นชิดผมก็เลยเคลียร์ตัวเองเสร็จทุกอย่างกลับจากกรุงเทพตอนนั้นก็กลางมีนา
ครับ
กำหนดบวชช่วงหลังสงกรานต์ครับผมก็เลย
อืม
รีบแจ้งเพื่อนแจ้งอะไรที่อยู่แถวแถวบ้านนะครับขับมอเตอร์ไซค์ไปคุยไปอะไรเนี่ยครับว่าเดี๋ยวเราจะบวชนะ หลังแรกที่เพื่อนคนแรกที่ผมไปแจ้งครับ
ครับ
พอไปปุ๊บเรื่องมันเริ่มจากตรงนี้เลย
อืม
พอผมไปแจ้งปุ๊บ เดี๋ยววันนี้วันนั้นนะเดี๋ยวเราจะบวชเดี๋ยวอย่าลืมมาที่บ้านด้วยแล้วก็วันบวชไปที่วัดด้วยกัน
ครับ
เขาก็บอกเขาก็ยิ้มยิ้มหัวเราะครับแล้วเขาก็พูดแซวผมเล่นๆว่า จะบวชใช่ไหมระวังนะระวังได้ไปพักกุฏิหลังนั้นนะ
อืม
ผมก็เอาเลย ผมก็ถามคะยั้นคะยอถามเขาก็บอกแค่ว่ากุฏิไม้อ่ะกุฏิไม้เก่าๆแค่นั้นเองเขาไม่พูดอะไรเลยนะครับเขาพูดแค่นั้นผมก็คาใจไปก็ไม่บอก
ครับ อืม
ไปบ้านเพื่อนคนต่อไปไปบ้านรุ่นพี่ทุกคนจะแซวทำนองนี้หมดเลยครับเกี่ยวกับกุฏิอันนี้ใช่ครับ
ครับ อืมอืม
บางคนก็บอกว่าเป็นระวังนะกุฏิหลังกุฏิเจ้าอาวาส
อืม
ซึ่งกุฏิอันนี้ครับมันจะอยู่หลังกุฏิเจ้าอาวาสจริงๆ
อืมอืม
กุฏิไม้ใช่ครับ
ครับ
คราวนี้ผมมาคาใจใหญ่แต่ผมเริ่มกลัว
อ่า
ครับผมเริ่มกลัวจนคราวนี้ฟังมาประมาณ 4-5 คนนะครับจะเตือนทำนองนี้หมดเลยก็คือแซวๆเล่นๆแต่ไม่ยอมบอกเรื่องจริง
ครับ ครับ
คงประมาณว่ากลัวว่าผมอาจจะกลัว ก็เลยแค่แซวเล่นแค่นั้นไม่บอกว่าเจออะไรมายังไงผมก็คาใจแล้วพร้อมกับลุ้นไปในตัวครับคราวนี้กลัวมากเริ่มกลัวมากขึ้นเรื่อยๆพอถึงวันที่จะต้องไป
อืม ครับ
บวชจริงๆแต่ยังผมอาจจะต้องไปอยู่วัดก่อนบวชเนี่ยครับ
อืม
4 วัน 3 คืน
ครับ
เพื่อไปแบบ ไปซ้อมคำขอบวชอะไรอย่างเงี้ยครับกับที่วัดแล้วก็ให้แบบคุ้นเคยกับที่วัดนะครับ
อืม
วันแรกที่ไปถึงก็เข้าไปกราบเจ้าวาดไปกับพ่อ ผมมาลุ้นใหญ่เลยผมมาแอบสังเกตไปแล้วว่าหลังกุฏิเจ้าวาดมีกุฏิไม้จริงๆ
ครับ
ค่อนข้างเก่า ประตูล็อกแม่กุญแจอยู่
อืม
ผมเข้าไปกราบเจ้าวาดเสร็จเจ้าวาดโยนแม่กุญแจให้ผมเลย
อืม
โยนแม่กุญแจโยนลูกกุญแจครับ
อ่าอ่าอ่า
บอกว่าเอาเลยไปพักกุฏิอันนี้แล้วก็ชี้มือข้ามไหล่ตัวเองไปด้านหลังนะครับ
ครับ
ผมก็อึ้งแต่ผมไม่กล้าปฏิเสธว่าขอเป็นกุฏิหลังอื่นได้ไหมอะไรเงี้ยครับไม่กล้าพูดตอนนั้นพูดไม่ออก
อ่า ไม่ได้สิเพราะว่าเราพระใหม่ด้วยไง
ใช่ครับแล้วท่านเจ้าวาดค่อนข้างจะแบบ
โอ้
ดูขรึมๆนิดนึงเสียงดังๆครับผมก็กลัว
อ่า อ่า ครับ
ก็จน ขนของเข้ากุฏิผมอะกลัวมากตอนนั้นกลัวมากพอรู้แล้วเพื่อนก็เล่ามา
อืม
ก็ ครั้งแรกที่เปิดไขกุญแจเข้าไปเปิดเข้าไปปุ๊บ ข้างในฝุ่นค่อนข้างเยอะเยอะประมาณนึงเลยครับมีใยแมงมุมมีอะไรครับแล้วก็จะมีพอเปิดประตูปุ๊บ
อืม
ซ้ายขวามันจะมีหน้าต่าง
ครับ
ตรงไปข้างหน้ามันจะมีราวตากจีวรซึ่งจีวรเก่าๆครับ
อืม
ห้อยอยู่แต่ไม่ขาดนะครับ
อืม
เก่ามีฝุ่นจับ ห้อยอยู่ประมาณ 3-4 ผืนอย่างเงี้ยครับแล้วก็
ครับ
มีหิ้งพระบนหิ้งพระนี่จะมีพระเต็มเลยครับ
อืม
พระพุทธรูปพระเหรียญพระอะไรเนี่ยครับวางอยู่เยอะมีฝุ่นเต็มใยแมงมุมเต็ม
ครับ ครับ
ผมว่ามันก็ดูแปลกๆแล้วทำไมผมต้องมาอยู่กุฏิอันนี้ซึ่งกุฏิผมมองแล้วมันยังมีเหลือว่างนะครับ
อืม
กุฏิอื่นมีว่าง ผมก็ไม่กล้าเปลี่ยนก็โอเคทำความสะอาดเรียบร้อยจนถึงตอนเย็นผมด้วยความกลัวผมรีบอาบน้ำตั้งแต่ก่อนค่ำเตรียมตัวเข้านอนแต่คราวนี้ผมต้องบอกก่อนว่าที่วัดนะครับผมจะมีเพื่อนอีก4
ครับ
คนที่ไปเป็น เตรียมตัวบวชเหมือนผมเนี่ยครับ
อืม
หนึ่งในนั้นก็จะมีเป็นญาติผมอยู่คนหนึ่งชื่อต้นแล้วก็จะมีชื่อเอกกับชื่อกวางทั้งหมด4 คนจะพักกุฏิอยู่ละแวกใกล้เคียงกันเลยแต่ของผมอะอยู่หลังกุฏิเจ้าวาดเป็นกุฏิไม้
อืม ครับ
คราวนี้ ทุกตอนเย็นนะครับเราจะมานั่งคุยกันเย็นวันนั้นเลยผมขอบอก ผมไม่กล้านอนผมขอไปนอนกับต้นกุฏิต้น
อืม
ซึ่ง พี่เอกกับกวางเนี่ยครับเขาจะนอนด้วยกันอยู่แล้วเพราะเขาก็ขี้กลัวเหมือนกัน
ครับ
จริงๆอ่ะเขาจะให้แยกคนละกุฏิหมดเลยแต่เขาจะมานอนรวมกันแล้วต้นนอนคนเดียวผมเลยขอนอนกับต้น
อืม ครับ
ผมไม่กล้านอนคืนแรกคืนที่สองโอเคผ่านไปเรียบร้อยไม่มีปัญหานะครับแต่ผมไม่ได้นอนกุฏิตัวเองนะครับ เพราะผมกลัว
อืม
ผมมารู้อยู่แล้วว่ามันน่าจะมีอะไรจากที่เพื่อนแซวๆมาคราวนี้
ครับ
คืนที่สาม พี่เอกกลับบ้านกวางอยู่คนเดียวไม่กล้านอนเลยมาขอนอนด้วยกันกับผมแล้วก็ต้นในกุฏิแต่ทีนี้กวางครับเขาจะเป็นคนที่แบบมีพระเครื่อง
อืม
ห้อยพระอะไรเงี้ยครับ
ครับ
พอก่อนนอนเขาจะนอนลำบากก็เลยแขวนไว้ตรงผนัง
อือฮึ
คราวนี้ผมอาจจะกังวลแต่เรื่องกุฏิที่ผมอยู่ตลอดว่าผมอาจจะไม่กล้านอนแน่ๆเลย
อืมอืม
ผมเลยมานอนกุฏิอันนี้แต่คราวนี้มันจะมีเรื่องที่เกิดแทรกขึ้นมาเพื่อให้ผมมาเพิ่มความกลัวกุฏิอันนั้นเพิ่มขึ้นมาอีกก็คือเรื่องที่เกิดในกุฏิของต้นนะครับ
ครับ อืม
คืนนั้นนอน3 คนพอรุ่งเช้าปุ๊บกวางกลับบ้าน กวางลืมสร้อยพระห้อยไว้ในกุฏิของต้นเนี่ยครับที่ผมนอนอยู่กับต้น
ครับ
พอคืนถัดมา ตอนเย็นนะครับ กวางโทรมาก่อนบอกต้นว่าต้นอย่าเอาสร้อยมาเล่นนะให้ห้อยไว้ที่เดิมนั่นแหละกวางกลับบ้าน ครับคราวนี้เหลือผมกับต้น2 คน
อืม
นอนปกติไม่มีอะไรช่วงตี 3
ครับ
ประมาณตี 3ผมมารู้อีกทีนึงว่าผมมานอนอยู่คนเดียวเพราะผมรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาแล้วผมนอนอยู่คนเดียว
อืม
ผมก็หันหาต้นไม่เจอ
ครับ
แต่ก็ไม่กล้าลุกออกไปหาเพราะผมก็กลัวเหมือนกันผมก็นอนจนเช้า อันนี้มารู้จากต้นอีกทีนึงว่า ต้นอ่ะมันแอบหนีออกมาตั้งแต่ตอนดึกเพราะมันอ่ะเจอเหตุการณ์ที่ ทำให้มันอ่ะตัวจนต้องหนีออกจากกุฏิ
อืม
ก็คือพอย้อนมาปุ๊บเมื่อตอนเย็นนะครับ
ครับ
ต้นอ่ะแอบเอาสร้อยพระของกวางที่ลืมไว้ครับมาใส่เล่น
อืม
เสร็จปุ๊บก่อนนอนก็ถอดห้อยไว้ที่ผนังตามปกตินะครับแต่ครั้นี้พอตอนกลางคืน
ครับ
ต้นอ่ะเล่าให้ฟังตอนเช้าหลังจากที่หนีผมปล่อยให้ผมนอนอยู่คนเดียวนะครับจนเช้า
อืม อืม
ต้นมาเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืน พี่ปืนไม่รู้จักเหรอไอ้ไม่
ครับ
จำไม่ได้เหรอครับ ที่ว่าต้นอ่ะที่กวางอ่ะบอกว่าอย่าลืมอย่าเอามาเล่น
อืม
สร้อยอันนั้นอย่าเอามาเล่น คราวนี้พอตอนดึกที่ทำให้ต้นต้องหนีออกมาครับ ต้นอ่ะเขาเจอตอนดึกตื่นมาตอนกลางคืนนะครับ
อืม
มีผู้ชายร่างใหญ่ๆนะครับยืนอยู่ตรงปลายเท้า
ครับ
ชี้หน้าเขาแล้วก็บอกว่ามึงเอาของกูมาเล่นทำไม
อืม
เขาก็กลัวจนตัวสั่นแล้วนอนเอาผ้าครับคลุมโปงพอคลุมโปงปุ๊บหลังจากนั้นนะพื้นกุฏิเป็นพื้นไม้นะครับแต่ต้นอ่ะจะรู้สึกเลยว่าพื้นส่วนเหมือนพื้นกุฏิครับมันยวบขึ้นยวบลงเหมือนเป็นที่นอนนะครับ
ครับ อืม อืม
แต่นี่เนี่ยพื้นเรานอนปูเสื่อบนพื้นไม้อย่างเดียว
ครับ
จนเขาทนไม่ไหวแล้วก็ลุกวิ่งหนีออกจากกุฏิ ไปนอนอีกกุฏิหนึ่ง
อืม
ไปนอนคนเดียวทิ้งให้ผมมานอนอยู่คนเดียว แต่ผมมารู้ตอนเช้าคราวนี้ผมมาเพิ่มความกลัวเรื่องกุฏิเดิมอยู่แล้วนะครับมากลัวเรื่องนี้เพิ่มไปอีก
ครับ อืม
คราวนี้ผมกังวลหลายด้านเลย จนถึงเวลาบวชจริงๆผมก็บวช
อืม
ตอนนั้นผมยังเป็นนาคอยู่นะครับยังเตรียมตัวบวชจนถึงเวลาผมบวชเสร็จปุ๊บคราวนี้พอเราบวชเป็นพระเราจะนอนมันมีกฎนะครับว่าจะห้ามนอนกับ
ครับ
คนอื่นห้ามนอนกับพระรูปอื่นอะไรเงี้ยผมจำเป็นที่ต้องนอนคนเดียวเป็นคืนแรกที่กุฏิตัวเอง
ไม่ได้แล้ว อืมอืม ถูก ถูกต้อง
ใช่ครับคราวนี้ผมอะ ยิ่งกังวลใหญ่เลยไม่กล้านอนปิดไฟผมก็เลยเปิดไฟทั้งคืน
อืม
คืนที่หนึ่งคืนที่สองไม่มีปัญหาครับ
ครับ
พอคืนที่สามน้องชายผมขอมานอนด้วย
อืม
ผมก็ดีใจเลยครับเพราะผมมากลัว
ครับ
โอเคครับพอมานอนปุ๊บก็ด้วยความ ตื่นเต้นก็นอนคุยกันอะไรจน ดึกดื่นเที่ยงคืนแล้วก็หลับไปตอนไหนไม่รู้แต่คืนนี้ปิดไฟเพราะเราผมคิดว่ามีเพื่อนนอนแล้วผมปิดไฟ
อืม อืม
พอปิดไฟปุ๊บหลับไปช่วงน่าจะเที่ยงคืนครับ
อืม
พอตีสาม น้องชายผมอะด้วยความที่ว่าก็ผมมาเล่าให้ฟังว่ากุฏินี้น่ากลัว
ครับ
เขาก็นอนคุมโปงพอตีสามปุ๊บเขารู้สึกเหมือนกับว่า มีเสียงคนเดินนะครับ
อืม
เดิน รอบๆตัวในกุฏินะครับในกุฏิเลย
ครับ
เดินรอบๆตัวเป็นเสียงฝีเท้าเบาๆ
อืม
แต่รู้สึกได้คราวนี้เขาก็เลยแบบรู้สึกตัวตื่นขึ้นมา แต่เขายังไม่ได้เปิดผ้านะครับ
ครับ
เขาก็จับความรู้สึกได้ว่าเหมือนมีคนเดินอยู่เขาก็เลยคิดว่าผมอะตื่นมาเดินทำอะไรหรือเปล่าเขาก็เลยเปิด
อืม
ผ้าห่มขึ้นมาพอเปิดขึ้นมาปุ๊บ เป็นลุงแก่ๆเป็นลุงแก่ๆ
ครับ
เสื้อสีขาว
อืม
กางเกงสีขาวคล้ายๆชุดแบบเหมือนคนถือศีลอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
ยืนอยู่แล้วก็ยิ้มให้เขา หลังจากยิ้มให้เขาเสร็จปุ๊บเหมือนเขาก็ กลัวเขาก็คลุมโปงกลับไปที่เดิมอีก
อืม อืม
แล้วสักพักหนึ่งเขารู้สึกเหมือนกับว่าลุงคนนี้เดินมาหยุดอยู่ที่ด้านขวาของตัวเขาอะครับ
ครับ
ด้านขวาแล้วค่อยๆเหมือนกับว่าโน้มตัวลงมาจนหน้าแนบมาใกล้ๆกับหน้าของเขาอะครับซึ่งเขาคลุมโปงอยู่ในผ้าห่มบางๆเขารู้สึกว่าเหมือนมีลมหายใจอะครับกระทบตรงนอกผ้าห่มที่ใกล้ๆกับหน้าเขาอะครับ
อืม อืม ครับ
แล้วก็ค่อยๆหัวเราะจากเบาๆอะครับค่อยๆดังขึ้นดังขึ้น
อืม
แบบคล้ายๆประมาณว่าเหมือนหัวเราะแบบสะใจหัวเราะเยาะอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
น้องชายผมก็ ดิ้นสุดชีวิต
อืม
ตะโกนเรียกผมมาครับซึ่งนอนอยู่ข้างๆห่างกันแค่ประมาณเมตรกว่าๆนะครับ
อืม
แต่ ผมมานิ่งน้องบอกว่าผมมานิ่งแต่เขาว่าเรียกสุดเสียงเลยนะครับ
ครับ
จนสักพักใหญ่ๆเหมือนเขาก็หลุดออกมาได้ครับเขาก็ลุกขึ้นนั่งแล้วก็เรียกผม แบบตกใจมาก
อืมอืม
หน้าซีด ผมมาตื่นมาเห็นเนี่ยครับผมก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกครับคนที่แบบตกใจสุดขีด
ครับ
หน้าซีดปากแบบไม่มีเลือดนะครับ น้องชายก็บอกผมอย่างเร็วเลยครับว่าพี่โดนแล้วโดนแล้วแต่ไม่พูดอะไรมากพูดแค่นี้บอกโดนแล้วโดนแล้วผมก็แบบไม่ต้องเล่า
อืม อืม
เอาไว้ก่อนไม่ต้องเล่า ผมก็รีบเอาจีวร เก่าๆที่ห้อยอยู่ตรงในราวในกุฏิครับที่ผมบอกตั้งแต่ตอนแรก
อืม
เอาไม้เข้าห่มก่อนเอามาคลุมแล้วก็เปิดไฟนอนกันจนเช้า
ครับ
พอตอนเช้าเขาก็มาเล่าให้ฟังผมก็ไปเล่าให้ คนอื่นๆฟังในวัดนะครับแต่ไม่มีใคร
อืม
แค่เขาเหมือนกับว่ารับฟังอะครับแล้วก็ยิ้มยิ้มไม่มีใครมาบอกอะไรนอกเหนือจากนี้เลยครับ
ครับ
คราวนี้พอคืนถัดมาน้องชายผมด้วยความกลัวเขาก็กลับบ้าน คราวนี้ผมต้องนอนเองคนเดียว
อืม
พอนอนคนเดียวเสร็จปุ๊บ ผมมากลัวตลอดเลยครับลุ้นตลอดเลยจากเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องมาเรื่อยๆทำให้ผมมาเข้าใจว่าอันเนี้ยกุฏิอันเนี้ยน่าจะมีอะไรจริงๆแต่ผมมาจำเป็นต้องนอนคนเดียว
ครับ
แต่ท้ายที่สุดผมก็ไม่เจออะไรจนผมลาสิกขาบทออกมา
อืม
แต่คราวนี้พอผมลาสิกขาบทเสร็จปุ๊บอะผมอะ รีบ กลับมาถามพี่เอกครับซึ่งพี่เอกอะเป็นคนละแวกแถวนั้นเลย
อืมอืม ครับ
ผมก็มาถามพี่เอกก็เล่าให้ฟังว่า จริงๆอะ แกเห็นตั้งแต่คืนแรกแล้วที่ผมจะมานอนที่วัด
อืม ครับ
แต่ผมไม่ได้นอนกุฏิตัวเองผมอะไปนอนกับต้น แล้วพี่เอกเห็นว่ามีคนเสื้อสีขาวกางเกงสีขาวนะครับนั่งอยู่ที่หน้ากุฏิ
อืม
ตั้งแต่คืนแรกแล้วแต่แกก็โอเคไม่เป็นไรไม่ต้องเล่าก็ได้เพราะว่าผมไม่ได้นอนที่กุฏิอันนั้น
อืม
ตอนที่ยังไม่ได้บวชนะครับ แกก็เลยไม่เล่า
อืม
แกก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะรอเล่าตอนผมลาสิกขาบทออกมา
อืม
แกก็มาเลยมาเล่าให้ฟังคราวนี้ผมก็ถามว่าแล้วเขาเป็นใคร พี่เอกก็บอกว่าเป็นรู้สึกว่าจะเล่ามาจากรุ่นแม่รุ่นย่านะครับว่า
อืม
ลุงคนนี้ครับเป็นคนที่ช่วยก่อตั้งวัด ตั้งแต่ยุคแรกๆที่มีเจ้าวาดมาบุกเบิกสร้างวัดที่นี่แล้วลุงคนนี้ครับเหมือนก็เป็นคนแบบ
อืม อืม
มาช่วยมาอะไรกินอยู่ในวัดแล้วกุฏิหลังนั้นนะครับก็เป็นกุฏิของ ลุงคนนี้ไม่ใช่เป็นกุฏิพระกุฏิพระก็คือจะเป็นอีกกุฏิหนึ่งที่เจ้าวาดอยู่
อืม
แล้วกุฏิหลังนี้นะครับจะเป็นกุฏิของที่ลุงคนนี้ครับ กินอยู่ในวัดจนถึงท่านเสียชีวิตก็เสียชีวิตในกุฏินี้เลย
อืมครับ
ใช่ครับแล้วก็ ผมอาจจะมาทราบจากพระรูปอื่นๆที่อยู่ในวัดด้วยกันนะครับมาเล่าผมให้ฟังอีกทีหนึ่งตอนที่ผมลาสิกขาบทออกมาแล้วว่า
อืม ครับ
จริงๆอ่ะหลายคนอ่ะเจอกันเยอะมากจะเป็นแบบมาเดินกวาดขยะลานวัดตอนกลางคืนมั่ง
อ๋อ
มานั่งอยู่หน้าระเบียงตรงหน้ากุฏิมั่ง
ครับ
เดินไปเดินมาอยู่ในวัดมั่งช่วงนี้ครับช่วงดึกๆช่วงค่ำๆเนี่ยครับซึ่งบรรยากาศในวัดก็ค่อนข้างมืดอยู่แล้ว
อืม ครับ
ก็จะ พอกลางคืนจะไม่มีพระรูปไหนกล้าที่จะออกมาข้างนอกเลยครับ
อืมอืม
จะมีแต่นอนอยู่ในกุฏิเงียบๆซึ่งผมก็ได้ไปบวชที่วัดนั้นแล้วก็น้องอะครับ
ครับ
ตอนนี้น้องชายผม
อ่า
กำลังที่จะต้องไปบวชที่วัดนี้เหมือนกันช่วงต้นเมษาเนี่ยครับ
ครับ
ช่วงวันที่ 7-8 เมษาเดือนนี้ครับจะต้องไปบวชที่วัดนี้เหมือนกัน
อ่าอ่า ครับ
ครับเรื่องราวทั้งหมดก็มีประมาณนี้ครับผม
แสดงว่ากุฏิหลังนี้เนี่ยมีคนรู้มาก่อนหน้านี้อยู่แล้วว่าน่าจะมีคนเจอบ่อยมาก
ใช่ครับมีคนเจอบ่อยครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพื่อนๆ
ใช่ไหมโอ้ อ๋อ
พระในวัด
ครับ
คนที่ไปบวชในวัดนี้ครับส่วนใหญ่เขาจะเจอกันเยอะแต่ครั้นี้ผมมารู้จากรองเจ้าวาดอีกทีนึง
อ๋อ ครับ
ว่า กุฏิหลังเนี้ยครับก่อนหน้านี้จะไม่มีใครได้มาพักเลย
อืม ครับ
น่าจะเกือบปีแล้วครับ
อ่าอ่า
แต่สาเหตุที่ท่านเจ้าวาดให้ผมไปพักกุฏิหลังเนี้ย
ครับ
ท่านรองเจ้าวาดบอกว่า ส่วนใหญ่แล้วคนที่จะได้พักอ่ะ
อืม
ต้องเป็นคนที่ท่านเจ้าวาดอ่ะเป็นคนเลือก เท่านั้นที่จะได้ไปพัก
อืม
จริงๆแล้วกุฏิหลังอื่นนะครับก็จะเป็นห้องโล่งๆแล้วก็ไม่ได้ล็อกแม่กุญแจจะมีกุฏินี้อันเดียว
อืม ครับ ครับ
หลังเดียวเลยที่ล็อกแม่กุญแจจะไม่มีใครเข้ามายุ่ง
ครับ
ซึ่งจะอนุญาตก็ต่อเมื่อท่านเจ้าวาดบอกเท่านั้นว่าให้ใครพักไม่ให้ใครพักอย่างเงี้ยครับ
อืมเหมือนท่านจะ
แต่ผมเข้าไปปุ๊บผมก็ได้พักหลังนี้พอดี
เหมือนท่านจะเลือกเราพอดีด้วย
ใช่ครับแต่ท้ายที่สุดแล้วผมก็ไม่ได้เจอนะครับทั้งที่ผมมาเจอแล้วทุกคืนที่ผมนอนกุฏิหลังเนี้ยครับผมก็ลุ้นทุกคืนเลยว่าจะเจอไหมจะเจอไหมตั้งแต่ที่น้องชายผมเจอ
เออ อืม ครับ อ่า
หลังจากนั้นผมยิ่งกลัวหนักเข้าไปอีกจนกว่าผมจะลาสิกขาบทออกมานะครับแต่โชคดีที่ผมก็ไม่ได้เจอ
ครับ เออเออ
แต่เพื่อนผมทุกคนที่ไปบวชส่วนใหญ่ก็เจอเหตุการณ์ทำนองนี้ครับแต่จะพักกุฏิหลังอื่นนะครับอยู่ใกล้ๆกันก็จะมองเห็นตอนกลางคืนมีคนเดินมีอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืม ก็ส่วนมากจะเป็นเหมือนกับพระใหม่แหละที่ส่วนมากจะเจอกัน เหมือนกับว่าถ้าเป็นมองในแง่ดีคือมีบุญ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็สิ่งเหล่านี้เขามา ขอส่วนบุญถ้ามองในแง่ในอีกแง่มุมหนึ่งก็คือเหมือนกับว่าเขามาทดสอบจิตใจ ว่าจิตใจเนี่ยมั่นคงพอที่จะบวชเป็นพระหรือเปล่ามันมองได้หลายแบบ แต่ส่วนมากพระใหม่จะเจอซะเป็นส่วนใหญ่
ใช่ครับแล้วก็
เออ
ผมก็ไม่ได้แบบเป็นพระที่แบบเคร่งครัดอะไรมากครับก็คือสไตล์ตอนนั้นก็คือเป็นวัยรุ่นนะครับไปบวชก็
อืมอืม ครับ
ไม่ได้ปฏิบัติตัวแบบว่าเคร่งครัดอะไรมากแต่ว่าก็ไปอยู่โชคดีที่ผมไม่ได้เจอด้วยตัวเองแต่ว่าจะเป็นคนข้างๆที่เจอมากกว่า
อืม ครับ อ่า อ่า
ครับผม
โอเคได้ครับคุณปืนนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะครับไปเจอมาที่วัดวัดหนึ่งที่อยู่ทางภาคใต้เมื่อสักประมาณ10
ครับผม
ปีที่ผ่านมาเรื่องของกุฏิไม้เก่านะ
ครับผม ครับ
โอเคยังไงขอบคุณมากๆนะครับคุณปืน
ครับผม
ขอบพระคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ